สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้เป็นแบบไลฟ์สดนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้หวยออกก็ส่วนใหญ่แล้วจะโดนนะ <laughs> เพราะเลขมันแปลกๆนะครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเพราะเดี๋ยวจะมี ลูกศิษย์ถามต่อช่วงนี้ลูกศิษย์ถามเยอะนะครับ <laughs> ขอรีวิวเลยแล้วกันนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มโอ้นี่ก็พิเศษนะ เป็นเลขที่สลับไปสลับมาคือผมเชื่อว่าคนขอเนี่ยมันจะมีขอกับอีกคลิปหนึ่งที่ผมลงไปผิดเมื่อกี้ ของวันพรุ่งนี้ มันมีเลขสาม สี่ ห้า หกใช่ไหมเราก็จะแบบสลับกันไปสลับกันมาอยากรู้ว่ามันต่างยังไงอันนี้ขอมาทางช่อง YouTube นะไม่ได้ขอมาทางชั้นเรียนนะช่วงนั้นมันจะมีลักษณะการถามเข้ามาแบบนี้นะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับแชร์ ไลฟ์สดนะครับไปยังชั้นเรียน โอเค แป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคได้แล้วครับ กลุ่มเลขวันนี้นะครับก็คือ สี่สามหกห้า สี่สามหกห้า ครูเอกตั้งชื่อว่า สารพัดจัดการ มันจะจัดการยังไงเดี๋ยวมาดูกัน บางคนเห็นเลขสามสี่ก็ไม่อยากจะใช้ละโอ้โหสามสี่ต้องปากหมาแน่ๆ <laughs> คือมันเป็นแค่ part หนึ่งนะ มันเป็นแค่ part หนึ่งของคำว่า ปากร้ายปากคอร้ายนะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นแค่ part หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ถ้า part อื่นๆมันก็จะได้เรื่องอื่นด้วยเดี๋ยวเขามารีวิวกันนะครับโอเคนะครับสี่สามหกห้านะครับ ที่มาที่ไปกันก่อนแล้วกันนะครับประกอบไปด้วยเลขสามคู่ด้วยกันก็มี สี่สามสามสี่ สามหกหกสาม แล้วก็ ห้าหกหกห้า นะครับสามคู่นี้นะครับครูเอกทำรีวิวไว้แล้วสามารถกลับไปดู ในสามคู่นี้ได้ครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะความหมายภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับสามารถกลับไปดูได้หรือใครจะไปดูที่เลขกลุ่มสามตัวก็ได้ครับจะเป็นกลุ่ม สี่สามหก หกสามสี่ แล้วก็ สามหกห้า ห้าหกสาม นะครับท่านใดสนใจก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นเลขสี่ตัวกันวันนี้ สี่สามหกห้า นะครับ สารพัดจัดการเนี่ยเขาจัดการยังไงนะครับอ่ะสารพัดจัดการนี่ผมผมมองเรื่องของการทำนะ แต่ก็ขอขอพูดถึงด้านสี่ตัวหลังก่อนที่มันจะเป็นแนวคิดที่มาสู่การกระทำว่าทำไมเขาชอบจัดการนะครับก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยลงท้ายเลขห้าไอ้คนเนี้ยถ้าเอาแค่เลขเดียวนะ คือเลขห้าเนี่ย เอาแค่เลขเดียวเขาเป็นคนช่างพิจารณาอยู่แล้ว มองอะไรนู่นนี่นั่นรอบด้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งต่างๆมันต้องมีลำดับมีขั้นตอนในการ ทำความเข้าใจได้นะ คือรายละเอียดเขาจะเป็นลักษณะของการจับสิ่งนั้นสิ่งนี้มารวมกันแล้วก็สรุปเป็นแนวคิดการตัดสินใจ นะเวลาที่เขาสรุปแล้วนะครับเป็นคนช่างพิจารณาแน่นอนเลขห้าก็เลขของการจัดการถ้าเป็นเลขเดี่ยวก็เป็นเลขที่เด่นนะครับในเรื่องของการจัดการ น่าจะเป็น top top เลยอาจจะดีที่สุดในบรรดาทุกเลขก็ได้ที่เรื่องของการบริหารการจัดการนะครับ แต่ก็จะมีเลขอื่นอย่างเช่นเลขเจ็ดก็ได้แต่เลขเจ็ดมันจะละเอียดไปนิดนึงนะครับ เลขห้านี่ดูกลางๆสุดแหละนะครับแล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกแน่นอนหกห้าเป็นท้ายที่แบบว่ามหานิยมนะครับเพราะว่าคือผมมองว่าสมัยก่อนที่คนเขาเขาให้เลขเนี้ยมันเลขเด่นๆเนี่ยผมมองตีในเรื่องของความหมายอย่างเดียวนะผมไม่ได้มองในเรื่องของการจะไปอวยอะไรกัน ห้าหกหกห้าคู่ทรัพย์คู่โชคอะไรพวกเนี้ย ผมมองว่ามันมาจากการที่เขาคิดได้ รอบคอบ มีการจัดลำดับแล้วสามารถนำสิ่งที่เขา อ่าสิ่งหรือความรู้ที่เขามีนะสิ่งที่เขาจัดการมาแล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้คือภาษาที่ผมตีความออกมาผมเลยมองว่าเออมันดูดีมากอ่ะ คือคิดอะไรก็ตามลำดับอะไรไว้ในหัวก็ตามแล้วสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด คือมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอ่ะถือว่าโอเคนะ ซึ่งมันก็เป็นการคิดก่อนด้วยไม่ใช่ห้าหกนะนี่คือหกห้านะครับ มันการคิดก่อนที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้แต่ถ้าเป็นห้าหกอ่ะมันจะคิดเฉพาะด้านของตัวเอง อืมแล้วก็ทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอันนั้นก็จะได้อีกแบบหนึ่งแต่หกห้าเนี่ย ผมว่าดูดีกว่าห้าหกนิดๆตรงที่ว่าโอเคจะคิดจะทำอะไรมองก่อนแล้วกันว่าจะให้ทำอะไรแต่พอมองแล้วคิดว่าอ่ะไอ้ที่อยู่ในกรอบนี่แหละเอาไปใช้ยังไงก็ได้ เพราะมันอยู่ในสามารถสิ่งที่เขาควบคุมได้บริหารจัดการได้ทั้งหมดนี่คือคนหกห้าท้ายนะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสี่เพราะนั้นเวลาที่เขาจะถ่ายทอดความที่เอาไปใช้เนี่ย เขาทำได้ดี คือเขาถ่ายทอดออกไปได้เลย แล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นและเกิดประโยชน์ต่อตัวเองคือเกิดประโยชน์กับทุกคนนะ นึกว่า ไม่ใช่เป็นเลขสามไม่ใช่เป็นเลขสามคือเขาคิดแล้วก็ทำได้เลย เพราะเหมือนมันพร้อมแล้วไม่ใช่เลขสี่ขออนุญาตขออนุญาตลบลบเมื่อกี้ไปก่อน <laughs> ผมมองเลขผิดนึกว่าเป็นเลขสี่ พอหกแล้วมันเป็นเลขสาม ปุ๊บก็คือคิดแล้วทำได้เลย มันจึงเป็นคนที่แบบประมาณว่า คิดแล้วทำได้อย่างที่ลงตัวฉับไวจัดการอะไรได้ทันทีทันใดเป็นเหมือนมนุษย์เขาเรียกอเนกประสงค์อะ เป็นมนุษย์อเนกประสงค์ที่แบบว่าอ่ะสมมติเขาให้เรื่องอะไรมาเราก็ไปคิดคิดคิดอ่ะใช้เวลาสักพักแล้วก็ทำได้เลย ไม่ไม่ต้องรอนาน อืมแบบไม่ต้องรอนานอะทำได้แต่ว่าตอนที่ให้ไปคิดเนี่ยต้องมีเวลานะ คนสามหกห้าเนี่ยต้องมีเวลาก่อน ถ้ามีเวลาแล้วปุ๊บอ่ะจัดเรียบเรียงปุ๊บปุ๊บทำได้เลยแล้วทำได้ดีตรงพื้นฐานเป็นเลขสี่ด้วยสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำได้ อยากจะแค่จะเป็นการสื่อสารจะเป็นการลงมือทำจะเป็นการ อ่าไปพัฒนาสิ่งต่างๆที่อยู่ในองค์กรตัวเองหรือว่าร้านตัวเองอ่ะเป็นร้านขายของไงก็ร้านตัวเองก็ทำได้หมด ผมถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะจับฉ่ายมากๆทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างทั้งที่เคยทำมาก่อนและไม่เคยทำมาก่อนและที่อยากทำและไม่อยากทำ ทำได้หมดเป็นเหมือนมนุษย์งานนะ เป็นมดก็เหมือนมดงานนะ แล้วข้อดีที่สุดของกลุ่มเลขนี้ผมมองว่าเขาทำตามคำสั่งได้ดี ไม่มีบิดพลิ้วเหมือนรับสารอะไรมาเขาสามารถถ่ายทอดและลงไปทำได้เลย แต่ข้อด้อยที่ในกลุ่มนี้ก็มีคือเขามีความที่แบบว่า อ่าจะบอกว่าไงดีอะ ความยืดหยุ่นเขาน้อยอะ แต่คือยืดหยุ่นในตัวงานอะได้แต่ถ้ายืดหยุ่นในตัวของ ในตัวของเขาเองอะ ถ้าเกิดว่ามีใครว่าเฮ้ยทำนั่นทำนี่หน่อยทำนี่เนี่ย คือถ้าเขามองว่ามันนอกเหนือจากสิ่งที่เขาควบคุมได้ เขาก็จะไม่ทำ แต่ถ้ามันไม่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาทำได้หรือมันอยู่ในสายงานเขาแล้วหรืออยู่วิธีการปฏิบัติของเขาแล้ว อ่าเขาทำให้ ทำให้เลย แต่ถ้าเพื่อจุดประสงค์ของเขาเองก็คือมันต้องอยู่ในสิ่งที่เขาทำได้ เขาถึงจะทำ นะครับแต่ถ้าเป็นคือผมว่ามันเหมาะกับ คนที่เป็นสตาร์ทอัพนะ ที่อยากต้องการแนวทางที่ชัดเจนและทำได้เรื่อยๆ แต่เป็นแนวทางของตัวเองไม่แตกออกมาก คือคุณต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณวางไว้ให้ได้ เขาจะคุณก็จัดการในสิ่งที่คุณวางไว้ให้ได้ คือคุณทำได้แน่ในสิ่งที่คุณตั้งไว้ นะครับผมถือว่าเลขเนี้ยเหมาะกับคนที่เป็นหนุ่มสาวก็ได้ครับหนุ่มสาวยุคทำงานอะไรพวกเนี้ยหรือคนที่ไปทำงานในองค์กรก็ได้เพราะคุณจะไม่แตกออกจากสิ่งที่องค์กรเขาบอก แต่คุณสามารถแก้ปัญหาหรือว่าจัดการระบบต่างๆที่อยู่ในองค์กรได้ดีได้เก่ง นะครับเพราะมันมีหกห้ากำกับอยู่แล้วว่า คุณวางอะไรไว้คุณก็ต้องทำอย่างนั้นได้ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือข้อเด่นข้อด้อยลองพิจารณาดูนะครับส่วนด้านหน้าผมมองว่าเป็นคนที่ บุคลิกนี่เข้าถึงคนได้ง่าย คือเปิดหน้ามาก็ยิ้มก่อนเลยทักทายก่อน อาจจะดูเสียงดังโวยวายนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดังขนาดที่แบบว่า เหมือนเราทักทายเพื่อนที่สนิทกันหรือเราทักทายคนที่แบบว่าเออรู้จักมาคุ้นกันอ้าวว่าง่ายสวัสดีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ ใช้คำที่มันประมาณว่าหยาบคายจนเกินไป นึกออกไหมครับเพราะมันมีหกห้าที่เป็นพื้นฐานว่าเป็นคนที่ต้องวางตัวด้วยนะเออเข้าถึงคนแบบวางตัวด้วยนะอาจจะมีถ้าเป็นคนสนิทกันอาจจะมีคำที่มันดูตรงๆบ้างนะครับแต่ถ้าคนไม่สนิทกันเนี่ย เขาจะผมมองว่าถ้าเขาเป็นคนที่เป็นคนดีนะต้องบอกตรงนี้ด้วยว่าบางทีเราบังคับคนดีหรือไม่ดีไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นคนดีเนี่ยถ้าเราเจอคนข้างนอกเขาจะเป็นคนที่แบบพูดชัดถ้อยชัดคำอ่าวางคำพูดได้ดี เสียงดังฟังชัด เออแต่บางคนที่แบบถ้าชอบคนเสียงดังอาจจะ <laughs> คนเลขนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะแต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบคนเสียงดังมากอืม คือไม่ไม่ชอบคนเสียงดังแหละแต่ขอพูดชัดๆหน่อยอะไรเงี้ยเออ ให้คนนี้ตอบโจทย์ แต่งตัวดีครับบุคลิกดี นะครับแต่งตัวภายในนี่ดีนะครับแต่แค่อาจจะมีการแบบ ผงผางนิดหน่อยเวลาเข้าถึงเวลาแบบเข้าถึงคนผมว่าเขาเหมาะกับเซลล์นะ เซลล์ที่แบบปึ้งปึ้งเจอหน้าปุ๊บอ้าวว่าไงครับสวัสดีนู่นนี่นะอะไรเงี้ยเหมาะกับงานขาย นะเหมาะกับงานขายบุคลิกประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะครับอ่ะเรามารวมกัน นะครับหน้าหลังเป็นเรื่องของความรักแล้วกันครับ ความรักสิ่งแรกเปิดเผยจริงใจ นะครับชัดไปชัดชัดถ้อยชัดคำจีบใครก็จีบคนนั้นไม่จีบพร่ำเพรื่อ นะล็อกเป้าแล้วต้องได้ประมาณนี้ถ้าเราจะไปจีบใครนะแต่ถ้าใครจะจีบเขาเนี่ยเขาก็เปิดนะคุยกันนั่งคุยกันถ้าเกิดว่าลงตัวก็ไปต่อถ้าไม่ลงตัวก็พอ เป็นคนที่ชัดเจนมากในเรื่องของความรัก นะครับแต่ว่าเรื่องรูปรูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้ผมมองว่าก็ดึงดูดอยู่นะแต่งตัวดีครับแต่งตัวดี แต่งตัวดูมีแฟชั่นแฟชั่นบ้างแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านดีนะครับวางตัวดี แต่ถ้าเรื่องความรักก็จะแนวตรงๆตรงๆแหละนะครับแต่ก็โชคดีนะถึงจะมีสี่สามก็ตามแต่ก็โชคดีว่าเขาวางตัว ในคำพูดหรืออะไรต่อไปอย่างที่ผมบอกไปบุคลิกภายนอกก็เป็นคนที่แบบคุยอะไรตรงๆมีความชัดถ้อยชัดคำ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่คือความรักเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินหาเก่งมาก เต็มสิบผมให้เก้าให้แปดให้เก้าเลยนะครับให้แปดให้เก้า คือถ้ามีงานวิ่งใส่เลยถ้ามีงานที่จะได้ซึ่งเงินอ่ะ วิ่งใส่เลยจัดการได้ดีมากนะครับแต่ก็ต้องเป็นงานที่เขาคิดว่ามันทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำนะ <laughs> ประมาณนี้แต่มีช่องทางในการหาเงินที่หลากหลายนะครับส่วนเรื่องการบริหารจัดการการเงินก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ผมมองว่าอาจจะมีติดใช้จ่ายบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับฟุ่มเฟือยอะไร นะครับ ภาพรวมเต็มสิบให้แปด ถือว่าเป็นเลขกลางๆมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปในทางเชิงบวกได้ด้วยแต่สิ่งที่ติดจริงๆของกลุ่มนี้ครับนอกจากเรื่องความรักเรื่องของการเงินแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับบุคลิกภายนอกการตัดสินใจเนี่ย คือมันมีเลขที่กำกับว่าเป็นสี่สามไง พูดจาตรงไปตรงมา ขอพูดเป็นกลางๆนะพูดจาตรงไปตรงมานะครับ <laughs> เพราะบางคนถ้าเป็นคนดีการพูดตรงไปตรงมาบางทีมันอาจจะไม่มีคำหยาบก็ได้ แต่แค่เป็นคนพูดชัดๆตรงๆ เสียงดัง แค่นั้นเอง แต่ถ้า เป็นคนที่แบบ พูดไม่ดี เป็นคนไม่ดีอ่ะ มันจะมีจริตอยู่ข้างในที่แบบอาจจะมีคำหยาบติดไปบ้างก็ปกติเขาคนสี่สามอ่ะแต่คือผมอยากให้มองไปเชิงบวกว่าคนสี่สามจริงๆเป็นคนการสื่อสารชัดเจน แต่บางคนก็แบบถ้าคนไม่ดีมันแน่นอนก็ต้องเรียกว่า มันก็จะมีการสื่อสารแบบคำหยาบๆชัดเจนอะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นคนที่ชอบตีแบบปากหมาปากหมา แต่บางคนเนี่ยใช้อะคือคนอื่นอาจจะไม่ทราบนะแต่ผมเนี่ยทำนายมาตั้งหลายคนนะ ก็เป็นร้อยอะ <laughs> ระดับถ้าเฉพาะเลขนี้นะ บางคนก็คือพูดเสียงดังอะแต่ก็ไม่มีคำหยาบนะ คือผมอยากให้มองเรื่องของ ถ้าเป็นพื้นที่ที่ผมเคยเคยผ่านจังหวัดต่างๆที่ผมเคยไปคุยกับคนจังหวัดต่างๆแถวภาคกลางนะครับ เป็นคนเสียงดัง อย่างเช่นสุพรรณบุรีราชบุรีอะไรพวกเนี้ยเสียงดังแต่ว่า บางคนเขาก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พูดคำหยาบอะนึกออกไหมเขาก็พูดเสียงดังจริงแต่คือเขาก็พูดแบบ ว่าไงครับว่าไงครับอะไรเงี้ยเสียงดังปกติ ก็ถามว่าเหมือนสี่สามได้ไหมได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้แบบนั้นอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าต้องพูดแบบใช้คำหยาบตลอดไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับบอกผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้คำว่าสี่สามไม่บอกไม่ได้พวกนี้ปากไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ถ้าเขาเป็นคนดีอาจจะเป็นแค่คนพูดชัดก็ได้ครับ <laughs> โอเคนะครับน่าจะครบถ้วนกับบทความสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอเอามาทาง Channel YouTube นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วเจอกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม